ใส่บ่เป็น ใส่เป็นแต่มีดคมเดียว สูตรแม่ค้าขายตำบักหุ่ง อยู่ประชาชื่นเพิ่นแนะนำเพิ่นบอก แต่เป็นวัยรุ่น ไป ปิ้งไก่ ไปยำบักหุ่ง แลกกิน ของเลาขายบ่เบิดก็เอาให้เฮ็ดกิน เลาบอกวิธีฝานบักหุ่งตำขาย เลาว่าอย่าฝานตอนน้อย ฝานตอนใหญ่ใหญ่แข็งแข็งมาลูกโปกเปกยามตำมันจั่งบ่ยุบ มันจั่งคือได้หลายมัน เลาสอน ก็เลยได้สูตรนำเลามา บาดนี้บ่ได้มาตำขายดอก บ่มีโอกาสได้ขาย มาตำกินเจ้าของ ก็เฮ็ดคือกันกับเลาบอกคือเก่า บักกอกสี่หน่วยคือเก่าล่ะครับ มันสิได้ตำอีกเที่ยหนึ่งอีหลีนั่นล่ะ บักหุ่งหน่วย สามสิบบาทคุ้มอีหลี แซ่บแซ่บ มันมีหน่อไม้ มีต้มหน่อไม้ก็เลยต้องตำบักหุ่งอีก พอบ่ ส่ำนี้ อิ่มแล้วเนาะ น่า เรียบร้อย สามสิบบาท นี่สิได้ไลฟ์สดอีกเที่ยหนึ่งอยู่ อีกครกหนึ่งอยู่ บ่ขาดทุนดอก ได้กำไรอยู่ดอก แม่จะกินด้วย เช้านี้ แกงอะไร ตำบักหุ่งคือเก่าแหละครับ กับคนเมืองสาเกตบ่เฮ็ดแนวอื่นกินดอก <laughs> เมนูที่ง่ายแต่ว่ากินยามใดแซ่บยามนั้น สิว่าง่ายก็แม่นว่ายากก็แม่น เตรียมมะกอกไว้สี่หน่วย ขี้เกียจสาม มะนาว เลมอนหนึ่งเปียง ฝรั่งพาเอิ้น จักมันแม่นบ่แม่น เลมอน เห็นอยู่นำข้างขวดโซดากระป๋องโซดา โซดาเลมอนนะ เขาเขียนไว้เลยเอิ้นนำเขา หามันถูก สิไปหยังเกาะหึ เป็นหยังคือย่างดูแท้ หึ นอนดีๆบ่ได้ติ หลง